สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไบรท์ พิชญทัฬห์เปิดเบื้องหลังเตรียมสคริปต์อ่านข่าวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวมากความสามารถอย่างไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุทธที่โด่งดังมาจากการทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้คู่กับสรยุทธสุทัศนจินดาปัจจุบันต้องบอกเลยว่าทางด้านไบรท์ พิชญทัฬห์ได้กลับมาอ่านข่าวอีกครั้งกับพี่ชายคนสนิทอย่างสรยุทธสุทัศนจินดาซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมาทำงานร่วมกันในรอบหลายปีหลังจากที่ทางด้านสรยุทธสุทัศนจินดาได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเช่นเดิมล่าสุดทางด้านไบรท์ พิชญทัฬห์ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการอ่านเตรียมสคริปต์อ่านข่าวที่ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆโดยมีสรยุทธสุทัศนจินดาที่กำลังนั่งเตรียมอยู่อย่างเคร่งเครียดเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานที่สบายๆนะครับโดยทางด้านไบรท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าวันนี้มหาศาล #เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ